เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะ เราจะมาเริ่มสอนการฟาร์มลายการ move level กับเงิน ของผมเองนะครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะ หรืออาจจะเหมือนคนอื่นทั่วๆไปก็ได้นะครับ หลักๆแล้วเราจะเริ่มต้นที่บ่อ Lone Star Lake นะเลเวล1เพราะว่าเราจะต้องถูกสอนอยู่ตรงนี้ประมาณเวล1ถึงเวล2อยู่แล้วนะครับ แต่เราจะต้อง ทำให้เวล3ก่อน พอเวล3ปุ๊บ เราจะมาซื้อเบ็ด ให้เรียบร้อยนะครับ ซื้อเบ็ดปุ๊บ เป็นคันตีปลอมนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นอ่ะ พอได้คันตีปลอมมาปุ๊บเราเข้าไปในบ่อเลยครับ โอเค พอเราเข้ามาในบ่อแล้วนะครับ เหยื่อที่เราจะใช้เนี่ย ฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวล3ถึงสักเลเวล10ก็ได้นะครับ หรือเลเวล8ก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปหมายต่อไปนะครับ เหยื่อที่ใช้จะเป็นเหยื่อ casting spoon นะครับ ผม insert รูปให้ทางซ้าย แล้วก็อีกเหยื่ออีกชนิดหนึ่งก็คือ bad jig นะครับ ตามภาพนะฮะ แล้วเราจะตีอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เลเวล3จนถึงเลเวล10นะครับ เดี๋ยวผมลองตีให้ดู จะเข้าไหม อันนี้คือ casting spoon สีเงินนะครับ น้ำหนัก 7 กรัมนะ เบ็ดเบอร์1นะครับ เราใช้กับคันตีปลอมเลเวล3ได้เลยนะครับ อันนี้ผมซื้อมีคันเหลืออยู่ก็เลยเอามาใช้นะ เป็นคันเลเวล20 ไม่ใช่ในรอบเดียวนะเรือเราจะออกแล้วเข้ามาใหม่ก็ได้ เผื่อลืมซื้ออะไรอะไรยังไง ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่หลักๆแล้วจะฟาร์มตรงนี้ให้ถึงเลเวล10เราจะไปจุดต่อไปนี้เข้าแล้วครับ นี่อ่ะ ฮะปลา7ขีดปลากระพง7ขีดนะครับ เก็บไป เสร็จปุ๊บ เราฟาร์มตัวนี้ถึงเลเวล10เลยใช่ไหมเราไปหมายต่อไป โอเค เรามาอยู่ในบ่อแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเหยื่อกด Z ค้างไว้นะครับ แล้วก็หมุนหมุนลูกเลื่อนหมุนเมาส์กลางนะครับ นี่ใช้น้ำ Nylon Spoon เบอร์7บ่อนี้ Nylon Spoon จบนะครับ หมายถึงว่าแค่ปลาชนิดที่เราต้องการนะครับ เราตีไปเลยกลางๆ จำกันจันก็เอาเองนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็กด pause มาดูใหม่นะครับ เราตกแบบ switching หรือว่ากด auto มาเลยก็น่าจะได้นะครับ เนี่ยเข้าแล้วมาแรก <coughs> ปลาที่นี่จะเป็นปลา walleye นะ คลิปเก่าๆผมก็ทำไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำ line move เฉยๆนะต้องไปดูตัวเดียวเดี๋ยวผมไปเลยนะ โอเค เราจะตกตรงนี้ที่นี่จนถึง เลเวลประมาณเลเวล18นะ เห็นไหมปลามันจะตัวตั้งแต่ ไซส์ประมาณนี้แหละครับ 7-8 ขีดยาวไปจนถึง 2-3 กิโลก็น่าจะมีนะครับ walleye นะ แล้วมันแพงนะครับ เรื่องฟาร์มเงินฟาร์มเลเวลได้พึบพับแน่นอนนะ โอเคเร่งรีบนะครับอย่าลืมนะครับ Narrow Spoon คันตีปลอมนะครับ โอเคไปกัน บอต่อไป จุดที่จะตกครับบ่อนี้ส่วนใหญ่จะตกมุมนี้นะครับ จุดที่3นะ โอเคพอเรามาถึงปุ๊บ จุดที่เราจะตกก็จะมีตาม mark ผมเลยผม mark ไว้เนี่ยนะครับ 3-4 มุมแล้วก็มุมนี้ด้วยนะครับ แล้วเราเปลี่ยนเหยื่อเป็น bait jig bait jig จริงๆเราสามารถใช้ bait jig รวมร่างกับเหยื่อยางได้นะครับ มันจะมีเหยื่อยางที่ปลากระพงชอบกินนะครับเป็น worm แบบนี้ เรากดใส่ด้วยกันคู่เลย แล้วหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็น เห็นไหมเห็นไหมมองเห็นไหม มันจะเป็น bait jig ที่มีเหยื่อยางอยู่ข้างในโอเคเดี๋ยวเราลองตีให้ดู ปรับเวลานิดนึง โอเคเดี๋ยวลองตีให้ดูนะครับจุดนี้ ส่วนไอ้เทคนิคการหมุนเข้าเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับจะหมุนเบอร์1เบอร์2จะหมุนแบบ twitching หรือว่า lift and drop หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ lift and drop แบบนี้ก็ได้อันนี้เหยื่อมันหนักหน่อยนะ21 กรัม lift and drop อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่เข้าละ ไม้เดียวเข้าเลยรู้เรื่อง เห็นไหม ปลากระพงบ่อนี้ก็ใหญ่ๆเลยก็จะถึง4 กิโลนะครับ จะเป็น largemouth bass นะครับเป็นปลากระพงปากใหญ่ทุยปลากระพงปากใหญ่โอเค แต่ดูทรงแล้วถ้าเหยื่อแบบนี้เนี่ยปลา bowfin ก็เข้าเหมือนกันนะครับมีสิทธิ์ที่จะเป็น bowfin นะ อ๋อโอ้ปลาของเพื่อนข้างๆเหรอ โอ้ผมก็นึกว่าปลาผม อันนี้เป็น butterfly นะครับ peacock bass นะ นี่ trophy ด้วยเห็นไหม2 กิโล ประมาณนี้นะครับ หลังโหนกเหมือนปลาแรดนะครับหัวโหนกเหมือนปลาแรด แล้วก็เก็บไป เราจะตกที่นี่ยาวตั้งแต่เลเวล18ตามบ่อปลดล็อกยาวไปจนถึงเวล25หรือยิงยาวไปเวล30เลยถ้าอยู่ไหวนะครับถ้าทนได้ก็อยู่ไปนะครับแต่ถ้าอยู่ไม่ได้ถึงเวล25ปุ๊บ โอเคเราลองเอาฉาดตีก่อนครับไปทาง mark ผมก็ได้ผม mark อะไรไว้ไม่รู้จำไม่ได้ โอเคเรา เดี๋ยวลองตีให้ดูสักไม้สองไม้นะครับ เข้าไม่เข้าไม่รู้นะแต่เหยื่อที่ผมแนะนำคือประมาณนี้นะครับบางทีคนอื่นเขาอาจจะมีเหยื่ออื่นๆนะ แล้วแต่คนอื่นเขานะครับ จะกดเป็น twitching เลยก็ได้นะครับ กด auto กด spacebar ค้างไว้แล้วก็คลิกขวาเอานะครับ พยายามจะตกให้ได้ให้ดูเนี่ย มันก็ไม่ยอมเข้าเนี่ย แล้วเราเปลี่ยนเป็น crankbait นะครับ ใช้เหยื่อนี้นะครับ ชาดหรือถ้ามีเหยื่ออื่นๆนะไปดูคลิปช่องพี่ๆคนอื่นก็สามารถใช้ตามได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนผมเดะนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีแบบ เขาเรียกอะไรอะ ไม่รู้จะใช้อะไรจริงๆ ค่อยมาใช้แบบผมก็ได้ ผมก็แนะนำได้เท่าที่ผมรู้นะครับ ถ้าเหยื่อเป็น crankbait หมุนเบอร์หนึ่งก็น่าจะพอนะครับ หมุนเบอร์หนึ่งกด auto ถ้าคนเล่นใน PC นะ mobile ผมไม่ทราบนะครับ PC หาอะไรเนี่ย ตอนหมุนเนี่ย เรา หาอะไรมาทับเป็น spacebar ไว้ ให้มันหมุนเองนะครับ เราจะได้ชิวๆนะ นั่งกินข้าวไปนะครับ นี่เข้าละ นี่ประมาณนี้ครับปลาก็ถือว่าระดับตึงมืออยู่นะครับ ไซส์ประมาณ ถ้าเป็นแซลมอนแอตแลนติกก็จะ3โลขึ้นไปนะครับ แล้วเคยขึ้นไปถึงผมเคยได้19โลด้วยนะแซลมอนแอตแลนติกนะครับ ใช่แซลมอนแอตแลนติกเปล่าวะหรือว่า lake trout นี่แหละ แต่ปลามันก็ถือว่าตึงอยู่ ถ้ามาหาประสบการณ์ความสนุกก็ได้อยู่นะครับ อันนี้เป็น lake trout เอ้ยเป็น spark ผมจะเรียกมันว่า sparker นะครับ ปลาตัวนี้ถือว่าแพง น่าจะแพงที่สุดในบ่อนี้แล้วล่ะ โอเคประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาสอน อันนี้คือการคลิปสำหรับการฟาร์มตั้งแต่เลเวล3หรือเลเวล1อ่ะ จนถึงเลเวล30นะครับ โอเค เราจะฟาร์มตรงเนี้ยบอร์ดเนี้ยไปจนถึง30เลย เดี๋ยวตั้งแต่เลเวล30ขึ้นไปเนี่ยผมจะทำเป็นคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ดูกันด้วยแล้วกัน นะ มีคนมาถามเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าผมไม่ค่อยลงคลิปเลย ผมก็ตอนนี้ก็ติด PUBG อยู่นะครับ ยอมรับตรงๆเลยทีเดียว แต่ตกปลามาก็ยังตกอยู่เรื่อยๆนะครับ เวลาว่างก็ตกอยู่เรื่อยๆนะ โอเค ถ้างั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนด้วยครับ